สวัสดีครับวันนี้สวนลุงเป็ดพนัสนิคมชลบุรีนะครับ จะมาทำการ ขยายพันธุ์นะครับเพื่อทำจำนวน การขยายพันธุ์เพื่อทำจำนวนก็คือว่าการ ยกยอดนะครับ เพื่อให้มีหน่อเพื่อให้ได้จำนวนมาคือเป็นการขยายพันธุ์เพื่อรักษาฟอร์มแบบนี้รักษาทรงแบบนี้รักษา เฉดสีแบบนี้นะครับ ต้นนี้นะครับเป็นโชคนะครับเก้าชั้นที่จดทะเบียนนะครับ กับสมาคมไม้ดอกไม้ประดับแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งใช้ชื่อจดทะเบียนนั้นนะครับชื่อว่าโชคนิลมณีนะครับรหัสศูนย์สี่สี่ห้านะครับ ต้นนี้นะครับฟอร์มต้นนี้จะเป็นฟอร์มทรง compact เลยนะครับก้านสั้นๆเลยนะฮะ ก้านสั้นๆแบบนี้เลยนะครับ ด่างจะเป็นออกด่างด่างดำนะครับ ออกแนวด่างดำเลยนะครับทรง compact ก้านสั้นใบแข็งเรียงซ้อนช้อนเป็นช้อนอย่างนี้เลยนะครับทรงบิดนิดนึงนะครับเอกลักษณ์ของโชคนิลมณีก็คือว่าใบทรง compact ใบหนาๆแข็งๆแบบนี้เลยนะครับทนทานต่อโรคนะครับ และวันนี้เราจะทำการยกยอดนะครับเพื่อขยายพันธุ์นะครับ เพื่อรักษาพันธุ์ตัวนี้เอาไว้นะครับเป็นการรักษา ลักษณะทาง กายภาพทางพันธุกรรมของต้นนี้ไว้นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าโชคนิลมณีต้นนี้ ทำการขยายพันธุ์ด้วยที่การยกยอดในวันนี้ แล้วจะแบ่งออกมามีตอแบบไหนได้ยอดแบบไหนเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับเพื่อเป็นการขยายพันธุ์รอติดตามชมได้เลยครับสักครู่นะครับ ครับมาต่อเลยครับนี่ครับโชคนิลมณียกยอดแล้วครับตอครับ อันนี้คือนี่ตอฮะอันนี้คือยอดนะฮะยอด ดูรากแบบนี้เลย นะครับต่อไปผมจะทำการ ป้ายปูนแดงสมานแผลนะครับที่ตัวนี้นะ เห็นไหมดูต่อต่อยังดีเลยครับ นี่ครับป้ายปูนแดงทั้งตัว ตัวยอดแล้วก็ตัวตัวต่อ ปล่อยให้แห้งไว้นะครับ ปล่อยให้แห้งสักประมาณสิบห้านาทีก็ได้ครับแล้วถึงค่อยเอาเข้าโรงเรือน นะครับช่วงนี้ก็เลี่ยงฝนหน่อยนะครับ แบบนี้เลยแล้วจะทำการชำ ชำวัสดุปลูกผมก็จะเป็นเปลือกสับนะครับเพอร์ไลท์หินภูเขาไฟนิดหน่อยนะครับแล้วก็มูลไส้เดือนนะครับร่วมด้วยวิธีการชำก็ทาบลงไปแบบนี้แล้วก็ใส่นะครับโอเคเดี๋ยวครับจบเป็นที่เรียบร้อยครับนี่คือไม้ยอดของโชคนิลมณีนะครับ ไม้ที่จดทะเบียนกับ สมาคมไม้ดอกไม้ประดับแห่งประเทศไทยรหัสศูนย์สี่สี่ห้านะครับจดที่สวนลุงเป็ดพนัสนิคมชลบุรีนะครับนี่คือไม้ยอด โชคนิลมณี นะครับฝากติดตามด้วยนะครับส่วนการขยายพันธุ์ของตัวหน่อที่เกิดจากตอนี้นะฮะก็เดี๋ยวมีหน่อมาเมื่อไหร่เราก็จะเปิดแบ่งจัดจำหน่ายให้เพื่อคนที่สนใจในฟอร์มแบบนี้นะครับ สวยแบบนี้ด่างกัดสีแบบนี้เพื่อนำไปเลี้ยงประดับหรือเลี้ยงเพื่อพัฒนาต่อยอดอะไรก็ได้นะครับ ตามที่ใจคุณปรารถนา ยังไงฝากโชคนิลมณี สวนลุงเป็ดพนัสนิคมชลบุรีไว้ด้วยนะครับ เป็นไม้จดทะเบียนที่ถูกต้องตามกฎหมายครับ ถ้ายังไงฝากกดติดตามสวนลุงเป็ดพนัสนิคมชลบุรีด้วยนะครับ วันนี้ขอจบไลฟ์ในการ อสอนวิธีการยกยอดของโชคเก้าชั้นที่ชื่อโชคนิลมณีรหัส ศูนย์สี่สี่ห้า ของสมาคมไม้ดอกไม้ประดับแห่งประเทศไทยด้วยครับ สวัสดีครับ